บัดนี้วันที่19พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่19ที่ข้าพเจ้านางสาวนัทพัชรีสิริโชคชัยขอถวายเสียงสดสัทยายาพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทรูปบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอัจ,จริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระในอัคระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ บทที่หนึ่งบทกาพระรัตนาไตราอารหังสัมมาสมบุทโธปะควาพุทธังปะควันตังอภิวาเทมิสวาขาตูปะคววตาธมโมธัมมังนมสามิสุปฏิปันโนปะคขวตตสาวกสังโฆสังฆนมามิบทที่สองบทบูชาพระ,ระพระเพริพินาศอารหัง สัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธรมาโนธานิวะปารมีหิจตทิสติยาวาชีวังอาหางพุทธังธรรมังสังคังสรารนาังขโตปูเชมิรัตนัตตยังธรรมังจารามิโสธินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจาักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชสะสุนันตุสักขะโมกทังสักเเคกาเมจารูเปคิริสิขาราตเตจันตันิเขวิมาเนทีเปรัตรัตเถจคาเมตารุวนาคาหาเนเเคหาวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสเมยักขะขันทพานาคาติทันตาสันตเกยังมุนิวัมุวัจจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนากาโลอายมณทั um นตาสัมมะธรรมะสวนากาโลอายมณทันตาธรรมะสวนากาโลอายมณทันตาบทที่สี่บทสวดปุพหะคับภาคะนามการนโมตัสสะภควาโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาตะ พุทธทางสรนังกระฉามิทำมังสรนังกชฉามิสังฆังสรนังกระฉามิทุติยมปิพุทธทางสรนังกระฉามิทุติยมปีทำมังสรนังกชฉามิทุติยมปิสังฆังสรนังกชฉามิตติยมปิพุทธทางสรนังกระฉามิตติยมปิทำมังสรนังกรฉามิตติยมปิสังฆังสรนังกระฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถาณทิเมสระนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหตุสปทา นัทิเมสรนังอัญยังทมโมเมสรนังวรังเอตินาสัจวัชนะหโส่ที่เมหตุสุปทานาทิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอตินาสัจวัชนะสที่เมหตุสุปทาบทที่เจ็ดบทสวดเตระตนะปะนามคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตะสรีราจิตังทำมังนัมเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนัมเมรัตนะภูตตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตัตตยะวะหังสัมมาสมโมสริตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยายานยุตตะคุณโยคะวะสัป,ปวัตตังอสุมิตะยมหิปิตเทวะยถาติดทันเทเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมเเวนะโลเกท,ทะกัทาจิจะจิเรนะจะปาตุ ภูตังคัมภีรยันวิสายังอติทุทถะสัเทเจสัททังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทุจจะกะทัตจกะกะทัตจูปะลภะนียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุ ตัมปิมาสุปัสตังมณนะสิสุทธะปะสาทะทานังปุญญติการนะมะสมุตตะมะปุณณนะภูมังทุกขาประมุจจะนะมุขะสรารนางังคตานังปูชาระเหสุประมังอภิปูชเชเนยยังนิพานะัสติกิริยายุปะนิสะยัตถังสัมมากิเลสัมะละ โสธนะสิทธิยาจะสาธูหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนนยังปาเนหิจาปิสระนังคมะนิยเมวะตสมาหิตังติรตนังสระนังขะตัมหะรัตตินทิวังคณะเมเนสุนมัสมานะปูเชมะจาปิสสตังสุปะสันนจิตตา ตัถานุปาริจริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัถะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิวัตถุสุวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินณยัมภิปรมามณภูโตโลกุตระพิสะมะโยนิยโตสุโพชังตัศโปะนิสัตย,ยะจะยายะอยัยมปิโหตุ วัตถุตตยเยจะปริจิตโตสุปะสาธกาโรบปทีิแปฟบุตนามการะระสิทธิคถาโยจักคุมาโมหะพลาป,ปกัดโถสามังวะพุทโธส,สุขโตวิมุตโตมารสะปาษสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุธทธังวรันตังศิระสานามามิ โลกัสะนาทะนาทัจะวินายากัจจะตันเตชะสาเตชยาสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุธรรมโมทโยธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัเสสิโลกัสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรมรมะทะรัตสะถารีสาตาวะโหสันติกรสุจินโนธรรมมังวรันตังวิศีรสา,านมามิ โมหัปะลาโมหปะปาทารังอุปาสันตะหทาหังตันเตจสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาเมนตุสัทธรรมะเสนาสุขตา,ตานุโยนุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะชะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะธรรมังวิธิตังกรติสังฆังวรันตังเสียรา,านามามิพุทธานุพ,พุทธังสมาสีลาทิทิงตันเตชาสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทิก้าบทส่วนนมโมการอัตถกะคาถานามโมอรหัตโตสมมาสมพุทสะเมหสเโนนโมอุตตมะธรรมสะสวาขาตัดเสวะเตนิทะ นโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธะสีละทิฏฐินโนนโมโอมาตายารทารัสสะรตนัตตะยัสสะสาธุการนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตะยัสปินโมการัปะภาเวนะวิคชัชชนตุอุปัถวานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการัสะเตเชนะวิธิมาหิ โฮมิเตชวา